เส้นทางชีวิตเตรียมติดหมอรู้ก่อนพร้อมก่อน TheAct ติวติดแพทย์ Mini Camp เตรียมความพร้อมสอบเข้าคณะสายแพทย์โดยเฉพาะ ติวสด ห้า วิชาหลักสำหรับกลุ่มสายแพทย์ต้องใช้ ค่ายที่ช่วยน้องวางแผนเส้นทางชีวิตสู่สายแพทย์ รู้ก่อนพร้อมก่อน แนะเกณฑ์คัดเลือกคุณสมบัติ วิเคราะห์โอกาสติดทุกรอบทุกโครงการที่เปิดรับ พร้อมเปิดเส้นทางเตรียมความพร้อมให้ติดสายแพทย์ โดยรุ่นพี่ตัวจริง ติดจริงคณะสายแพทย์ เริ่มติว สิบเก้าถึงยี่สิบสาม ตุลาคม หกสิบหก นี้ ค่ายที่จัดให้น้องร่วมติวได้ทั้งสองแบบ onsite และออนไลน์ พร้อมๆกัน onsite เรียนกินนอน ห้า วัน ห้า คืน ณ เมืองขอนแก่น และออนไลน์พบกันที่ซูม โดยทีมติวเตอร์ประสบการณ์แน่นทั้งติว เฉลย เก็งข้อสอบโควต้ามขมากกว่า ยี่สิบ ปี ดีกรีระดับด็อกเตอร์ น้องม สี่ ม ห้า ที่อยากเตรียมความพร้อมให้รู้ทันระบบ รู้ทันเกณฑ์ รู้ทันข้อสอบ อยากพร้อมก่อนใคร ค่ายนี้ช่วยน้องได้ สนใจสมัครคอร์สทักแชทเลย